เอาดีแต่ว่า เขาเนี่ยตายเลยวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วไปแล้ว
บังหน้า
ผู้ใดอยู่อบตหาไปหาอาบักจอบไปมันก็สอกกัน เอาดีแต่ว่า เขาเนี่ยตายเลยวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วไปแล้ว
บังหน้าแม่ก็เขา ให้กันเด้อห้ามให้กันเด้อ
ไปทำเบรกไปทำเบรก ไปทำเบรก รอบนี้ตอชดต้องน็อกนะถ้าไม่น็อกจบเลยนะ ทีนี้ได้ไหมบอก
บอกตีบอกให้เขาบัง
ตชดต้องน็อกเกมนี้ได้ทำน็อกเกมเดียวปิดเกมเดียวไม่ได้ เรียบร้อยงานเขา ตัวใครตัวมัน ต้องน็อกเกมนี้นะ
ตีเลยครับตีเลย
กลางนี้ไม่เกิน2 แต้ม
โอ้ยเกมครับเกมดูลูกนี้แหละเนี่ย
หมดแห้งแล้วหมดแห้งแล้ว
เอาเกม เอาเกม
เยี่ยมอยู่
แล้วแต้มเขาเลย8 9
เก้าแล้วเก้าแล้วอีกสองลูก
เป็นยังลูกครับ
สาม เฮ้ย
สี่ลูก
สี่เนี่ย
สาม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  เหลือสามครับเหลือสาม สาม
หยุดหยุด ตีได้ก่อน
ไอ้ดีแต่ มาทำนี่นะ
บ่เห็นเหรอเนาะ
ไม่ได้หรอกครับไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอกครับ ยังครับยังครับยังอยู่ครับยัง
นี่ตีลูกนี้ได้ช้อน
ตึงไว้ตึงไว้ก่อน
ตีเลยนี่
แปะออกมาได้
ยังโล่ง มันแข่งแล้วเกือบ
เอาเลยเอาเลยอย่าตีค่ะ
บอกเขาซื่อๆนี่นะ
แล้วแผนแล้วนะ เดี๋ยวแล้วจะเอาเดียวเอานะ
นี่เล่นลายนี้เชื่อพี่เนี่ยเล่นลายนี้ เข้าเอง
แกขึ้นมาดินะ
จะไปหาเขานี่
เดี๋ยวเก็บนะ
เนี่ย
เด้อหัวนี่เก็บเด้อ
อย่ามาเล่นไล่พี่บอกอ่ะ
ที่เป็นพระเอกก็เป็นผู้ร้าย
จับได้แล้วครับจับได้แล้ว จับได้แล้วปรึกษากันเถอะพ่อ
อย่ามาหากลุ่มนี้เล่นไล่พี่บอกอ่ะ เกมก็เป็นยังเอาเกมนะ เอา
เก็บแล้ว
ว่ามึงอยู่นี่เนี่ย ว่าเขาเทียบ เกมแล้วเนี่ย เกมแล้วเกมแล้ว
5ครับผม อันดับที่2นะครับพระกลางซิตี้ อันดับที่3กองช่างอบตพระกลางทุ่ง และอันดับที่4คุณแคมคู โอเคครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับเรียนเชิญนักกีฬาทุกทีมนะครับทั้ง4ทีมนะครับ รับรางวัลจากปาทูนนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทั้ง4ท่านทั้ง4ทีมนะครับ4ทีมเลยนะครับ ในสนามครับผมเดี๋ยวรับมอบรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ ทั้ง4ทีมนะครับ เดี๋ยวเชิญปาทูนเนาะปาทูนด้วยท่านปอด้วยปอด้วยครับ ทั้ง4ทีมครับ แถวเลยครับแถวเลยแถวเลย ตัวแทนกองช่างครับท่านผอกองช่าง ผอกองช่างครับเรียนเชิญครับ เอาพอปุ๋ยรับแทน แถวเลยคนเดียวเลยพอปุ๋ย สินะครับ พร้อมแล้วพร้อมนะ พร้อมยังไอทีมท่านน้อยครับไอไม่ใช่ทีมไอแคมโขงแคมโขง แคมโขงพร้อมยังแคมโขงมาเนาะครับแคมโขงภาคกลางซิตี้ตชด25กองช่าง รองชนะเลิศอันดับ3นะครับอันดับ3รองชนะเลิศอันดับ3ได้แก่ทีม คนแคมโขงครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.โยธาครับพอจีครับพอจีครับ มอบรางวัลครับ ครับผม ช่างภาพช่างภาพเก็บภาพด้วยครับ เทเฮือนตัวนี้เทเฮือนเทพตัวนี้ <laughs> คนแคม รองชนะเลิศอันดับ3นะครับผม คนแคมโขงครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่2นะครับ ได้แก่นะครับได้แก่ ทีมกองช่างนะครับกองช่าง ขออนุญาตเรียนเชิญ ลงกัน <laughs> เอาผมก็ได้เอาผมมอบ
อ้าวหัวหน้าเอ็มนะครับใจประสานมิตรคนคล่องเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ กองช่างโอ้กองช่างบ่ธรรมดาตัวไหนไหม โอ้ เห็นซ้อมอยู่สองมือได้ที่สามมือนะ <laughs> อ๋อเก่ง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  ต่อไป ทีมรองชนะเลิศนะครับ รองชนะเลิศ รองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งได้แก่ทีมพระกังซิตี้ เรียนเชิญป๋าทูลครับป๋าทูล เป็นผู้มอบรางวัล อันนี้น่าจะเป็นเงินรางวัล 1,500 บาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ได้ โอ้สุดยอด นี่ท่านผู้ใหญ่วงวลิต พร้อมทีมงานบ้านพระกลาง
รางวัลนะครับชนะเลิศนะครับประเภทเปตองนะครับอบต.พระทุ่งพ.ศ. 2565 นะครับได้แก่ทีมตชด235สุดยอดขออนุญาตเรียนเชิญท่านประสมคิดนะครับผมมอบรางวัลครับผมพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ แทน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  โอ้
จับแท้จับถ้วยดัน
โอเคครับ ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับนักกีฬาทุกทีมนะครับขอบคุณกองเชียร์ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ1 2 3 4ครับขออนุญาต เอาชาภารกิจหมู่ <laughs> เอาพาถ่ายหมู่ รวมภาพ ถ่ายภาพหมู่ครับ <laughs> 1 2 3 4ครับ ครับผม เลยเชิญก็เลยเชิญ ผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับขอบคุณนักกีฬาทุกทีมนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านขอบคุณกองเชียร์ทุกท่านนะครับผม ท่านปอขออนุญาตปอเก่าหน่อย ต่อจากนี้ก็ open เด้อ open คุยกันเอง